โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้จะพารีวิวแมป Minecraft กันนะครับ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีนะครับ มันใหญ่ เดี๋ยวจะสั้นๆให้ดูนะ นี่ก็จะเป็น ฟาร์มอ้อยนะครับผมเนี่ยฟาร์มอ้อยอย่างเงี้ย ฟาร์มอ้อยก็จะมีอยู่ไม่ได้ทั่วเกาะนะก็ถือว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวบินให้ดู เนี่ยใครที่จะโหลดไปเล่นนี่ก็เป็นฟาร์มอ้อยนะครับ ปื๊ดอย่างนี้เลย ฟาร์มอ้อย นี่ แล้วส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นฟาร์มแมงมุมนะครับ แล้วก็สามารถ ลงไปฟาร์มเวลได้นะครับ ตรงนี้ ต้องยืน KFK รอนะครับ เดี๋ยวนี่นะครับแล้วค่อยลงไปนะครับ นี่ครับแมงมุมก็จะไหลมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็ เอาดาบเอาอะไรได้ตีมันเลยก็ได้นะครับ นี่ ดีนะครับโอเคจะไป อย่างต่อไปกันเลยนะครับผม ซึ่งเราให้เราเดินมาทางนี้นะครับ ทางนี่ทางขวานี่ครับ มันก็จะมีฟาร์มไก่อัตโนมัติอยู่นะครับ สักครู่อะเดี๋ยวบินมาให้ดู พารีวิวแมปนะครับ โอ้ย เนาะ ซึ่งมันก็จะมีผลเนี่ยรูปร่างของฟาร์มไก่ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีไก่ประมาณนี้นะครับ สามารถกินได้ครับ โอเคครับ แบบย้ำว่าแบบไม่ได้ใหญ่นะครับ เดี๋ยว EP ที่ประมาณ20เดี๋ยวแจกรอบนะครับ โอเค ซึ่งเราจะบินไปให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรอย่างอื่นอีกไหมนะครับ ซึ่งก็จะมีฟาร์มหินอัตโนมัตินะครับ เนี่ยฟาร์ม เนี่ยมันก็จะมีฟาร์มหินแต่ว่าซึ่ง แล้วก็ทุบไปได้ปุ๊บมันก็จะผลิตหินใหม่นะครับ ไหนๆละ เอาหินกัน กี้เผื่อทุบออกนะครับโอเค นี่นะครับ นี่ประมาณนี้วิธีการใช้ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะผลิตอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้ครับโอเค แล้วก็จะมีที่ enchant อยู่นะครับ enchant เวล30เลยนะครับ เห็นปะเวล30เลยนะครับ แล้วพวกนี้ก็จะเป็นพวกขยะที่ผมไม่ได้ใช้นะ เป็นพวกของ ยังไม่ได้ คัดแยกยังไม่ได้คัดรวมนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นพวกชุดเกราะ enchant นะครับ เนี่ยตามนี้เลยนะครับ ใครที่จะอยากใช้ชุดเกราะ enchant ผมไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นฟาร์มข้าวของผมนะฟาร์มข้าวแบบเล็ก ๆนะครับ แล้วก็เป็นฟาร์ม แกะแล้วก็ไก่นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นฟาร์มงัวนะครับ เนี่ยได้ผลผลิตประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรมากแล้ว แค่นี้ คลิปนี้มีแค่นี้ สวัสดีครับ